นั่นทุกวันนั่นเลือกกระดากระาษหรือเปล่าหัวตู้นี่ปาเอาอยู่แค่นี้แหละโอ้จะเลเือกอะไรก็เลือกไปเลือกผู้นี้ก็เลือกมาจะเลือกมานะแล้วไอคนที่มันยิงคุ้ยเข้าไปอีกจะทำยังไงไปต่ายาเขาด้วยเคยอ่านัไหมอ่านอ่านแล้วเจอไหมที่ลักกระบาดที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่าอ่านหรือเปล่าไหนอ่านตอบดิไหนฉันจะถามให้ดู มามาัเวาไหนม่าได้อส่งมาทำไมไม่รู้จมาทาอะไรส่มาเพื่ออะไรให้หนูทำอะไรโอ้โหทั้ี่แบบนี้อย่ามาเป็นตือเป็นอะไรกันล่ส่งมาทำไมวะส่งไว้ัวก็ไปไปหาเวคำตอบอะเธอฉลาดอยู่แล้วไม่เหรอแล้วส่งให้คนที่เป็ฉลาดเธอฉลาดแล้วไม่นงอันน ไม่ต้องหเหลยอรูดภาพแค่เลยก็ได้ไม่ต้องไม่กระโยชนร้านทำเพื่อท่าบานเบืองเนี่ยมัน,มนลำบากนะก็ไม่ต้องทำหรอกว่ะ